ចុះ
สวัสดีสายเติม
เราก็สายฟรีนะตัวไม่
สวัสดีสายเติม
បងយប់មិញអត់បានស្រែកណៃ
อุ้ย
เรามันจะจอกเออ
អញ តង់
โอ้
ឯក
ตก
អឺ
เพี้ยน
สวัสดีสายเติมแต่เล่นกาก ต่อให้มึงเติมจนหมดดากก็เล่นกากอยู่ดี
ហ៎
ไม่ไหวไม่ไหว
อ๋อ
เงินตกตาย
ไม่ไม่ไหวไม่ไหวก็ไม่เป็นไรครับ
ขวามือครับ
หัวมือครับ อืม
ภาษาไทยวันละคำ
โอ้ ปืนก๊อกระยะพันเมตร
ហើយ ហើយធ្វើ ចឹងហើយ
โอ้โหเรียบร้อย
ហើយក៏ឯងលក់
เรียบร้อย
លក់ឲ្យ យក ណា នេះហើយ
เจอได้เจอได้ไทยเจอได้
อือหือ
បើថាអញ អឺបើ ថាអញ
ไม่เป็นไรไม่เป็นไร
คือสิพลอยแถว่า
ប្រើ ប្រើទៅបានផលលទ្ធផលមកវិញមិនមែនតែអញនេះណាអញចែកចាយឲ្យ ឯង
สาวผู้ไทย
ឯង
อืม
เจ้ามีเพอแล้วละ
ចាំឲ្យ ឯង
ทอมสารคาม
บ่ อ้ายยังรอคันแม่นเจ้าบ่มีไผ
មិន ទេល ក្ខណៈ
เบิดใจนี้บ่มีผู้เหลือคือเจ้าผู้เดียว
អញ ចង់ អត់ទ េ
เฮ็ดแนวเหลือสิได้เป็นเพอของเจ้า
โอ้เยี่ยม
ហើយអញ អញ បែក ឆ្នាំ
สาวผู้ไท
ปั๊บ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 กู
ស្មាន ហើយអញឈឺ កឈឺ អីឈឺ
เจ้ามางามแท้ละเบ้อ
ว่าแล้ว ปึ๊บปั๊บปั๊บ
งามได้เพอหรือเจ้านั้นงามได้แน่
กูดักตรงนี้แหละ
អ ូអាបកាច់យួន
มาแล้วจ้า
មក អាអូអញអញ
ไป
ก็มาเด็ครับ คือสิพลอยแถว่า โอ้ยนิ่มโพด
ไม่อยู่ไหนไม่อยู่ไหนบนหรือล่าง
บนบนบนเพี้ยนมันอยู่ข้างบนเพี้ยน อยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อย
ថ្ងៃចាំ អញអូនលុយទៅឲ្យ
อุ้ยมันซุบกันเพี้ยนมันซุบกัน
มันอยู่ไหน
มันซุบกันแล้วเพี้ยน
มันอยู่ด้านล่างใช่ไหม
มันมันคานลงไปตัวหนึ่งมันอยู่ข้างล่าง
ใช่
เพี้ยนมันซุบกันแล้ว โอ้ยเพี้ยนเอ้ย
ใช่แล้ว แมนบัว
แม่นแล้วแม่นแล้ว
ไม่เจ็บตัวเจอแล้ว
อุ้ย คือสิพลอยแต่ว่า มันกระนิ่มโพด
มันเลือกไม่ได้ครับ
นายเสียงใครเมื่อกี้นี้
เขาเรียกสเต็ป
แหละ
ទីណា
กระสุนขอกระสุนด้วย
ใครขอกระสุนวะ โอ้ยมันอยู่ตรงนี้เพี้ยน
ไม่ได้ตักน้ำ ตักน้ำด้วย
โดนไปสองมิด อุ้ย
ប៉ាន់ជីវិតប៉ិនដែរ
อุ้ย เพี้ยนมันอยู่ตรงนี้เพี้ยน
เออเออเออ
อุ้ย
หายไปไหน
ไหนวะ โอ้ยเพี้ยนตรงนี้เพี้ยน โหอาเต้ยหนึ่งคิวไม่ใช่แล้ว
ของ
คือสิพลอยแถว่ากันนิ่มโพด
เขาแตกหนึ่ง ตัวสุดท้ายอยู่ตรงนู้น
ซ้ำมันเลยเพี้ยน อยากจะทิ่มแต่นิ่มไปหน่อย
โอ้โหตรงนี้ฮัลโหล เขาไม่เล่นไม่เล่น
เอ้านายมากับแฟนเหรอ
สตอรี่ที่ยาวเป็นวานู่นน่ะ
ฮะ
อืม
ไอไอข้าวฟ่าง เรา
มีผู้หญิงเป็นร้อยมีผู้ชายเป็นหมื่น
ลงทีนี่นึกว่า
แต่เธอดันไม่เหมือนคนอื่น
บทสวดพระ
เราก็ไม่ได้ดู
จะเขียนความคิดลงไปในกระดาษ
ไม่ไม่รู้เลือดปัดอย่างเดียวอะ
อุ้ยอุ้ยกางมุ้งไม่ทันอุ้ยทำไมมันกางมุ้งสาจังวะ โอ้
ตุ้ม ตุ้ม
โอ้แดงเบอร์สี่ร้านเรา
สวย
สวย
ไม่ใช่
น้องดาวลงมายิงมันน้องดาวมันเจ็บแล้วน้องดาว
ไอ้วะ เพื่อนจัดการมันสวย เพื่อน
อาเต้ยไม่ได้ยิงเลยอาเต้ยขี้กากแหง มันกระโพด อุ้ยมันจะแตกแล้วเพี้ยนอุ้ยมันซ้ำเลยวะตัวไหนวะ จะแตกแล้วนิดเดียวเพี้ยนโอ้
เฮ้ยเพื่อนเราด้วยเหรอ
กำลังจะหลอยมันโดนมันหลอยคืน โอ้ยโอ้ย <laughs> ระเบิดตูด
เฮ้ยเพื่อนมาแล้วสวย อืมต้องหัวไปสองเม็ดไม่ตาย
ปืนลูกซองมันขี้กากมันก็เลยไม่ตาย
ขโมยนะ
เฮล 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 เฮล
ขึ้นหัวเราดิขึ้นหัวเรา
เฮล เฮล
ไม่ใช่ไม่ใช่ไปตรงนั้นดิ
เฮล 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 โอ้โห
อีกสี่เกมนะมี
จะขึ้นเหรอ ขึ้นเลยขึ้นไป ขึ้นไปขึ้นเลย ขึ้นแพทไอวี ไหวหรือเปล่าแค่นั้นแหละ